ไปกันที่ยังอยู่ที่กับท่านพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ โหมนะคะรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยพูดถึงกรณีที่เราเห็นกันในโลกออนไลน์พี่กองและท่านผู้ชมว่ากองทัพเรือไปพบโทรศัพท์มือถือของพี่เหม็น
ครับ อืม
ซึ่ง มีหลักฐานเป็นวิดีโอการลอบวางทุ่นระเบิด PMN 2 วางใหม่ แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อเราเจอหลักฐานจะขนาดนี้แล้วเนี่ย ชัดๆขนาดนี้แล้วเนี่ยเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปไปฟังค่ะ
ก็ เราทำสองอย่างนะครับในแง่ของชาวโลกก็คือเราก็เผยแพร่ออกไปนะครับเพื่อให้ สังคมโลกนะครับได้รับทราบว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยได้เรียนแล้วนะครับว่าถึงแม้รัฐบาลจะแสดงความจริงใจในการ หยุดยิงก็ตามนะครับแต่ผมได้กล่าวว่าแต่กำลังพลหน้างานเนี่ยในพื้นที่เนี่ยยังปฏิบัติการที่ยั่วยุแล้วก็ฝ่าฝืนแล้วก็ ผิด กฎหมายระหว่างประเทศนะครับแสดงว่านะครับถ้ารัฐบาลมีกัมพูชามีความจริงใจแสดงว่าทหารเขาไม่มีวินัยนะครับเป็นทหารที่ไม่มีวินัยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมองอย่างนั้นก่อนนะครับแต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่ารัฐบาลไม่มีความจริงใจก็จะว่าอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นที่ดำเนินการมี2อย่างหนึ่งก็คือประชาสัมพันธ์ไปให้สังคมได้รับทราบทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะเรียนสื่อมวลชนให้ฟังให้ชัดๆนะครับว่า คณะกรรมการออตตาวาเนี่ยที่ควบคุมเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยคณะกรรมการใหญ่อยู่ที่เจนีวานะครับซึ่งเราของเราจะมีผู้แทนถาวรของจากกระทรวงต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่นั่นก็จะคอยติดตามขับเคลื่อนอยู่ที่ผมเคยได้เรียนไปแล้วว่าเขาจะมีการประชุมประจำปีประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะครับก็มีสื่อบางสำนักบอกว่า ผมจะให้รอผมบอกว่าจะให้รอถึงพฤศจิกาธันวาซึ่งจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอันนั้นคือกลไกหนึ่งนะครับกลไกหลักนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเรามีหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยผมได้รับทราบจากกระทรวงต่างประเทศว่าปัจจุบันเนี่ยทางคณะกรรมการใหญ่เนี่ยก็ขอหลักฐานมาเรื่อยๆขอเพิ่มเติมมาเพราะฉะนั้นในกรณีที่เราพบหลักฐานเพิ่มเติมลักษณะนี้เราก็จะส่งเพิ่มเติมขึ้นไป อยากจะเรียนว่านะครับ คณะกรรมการใหญ่อยู่ที่เจนีวาแต่มีคณะกรรมการกำกับการปฏิบัติตามกฎนะครับตามกฎออตตาวาเนี่ยโดยมีญี่ปุ่นเป็นประธานซึ่งเราก็พยายามติดต่อทางญี่ปุ่นด้วยว่าให้กรรมการชุดนี้ลงมาดูก่อนนะครับก่อนที่จะถึงการประชุมใหญ่ซึ่งทางญี่ปุ่นก็ตอบรับนะครับแต่ก็เรายังรอขั้นตอนตรงนี้อยู่ว่าจะลงมาเมื่อไหร่นะครับในขณะเดียวกันนะครับก็ในส่วนของกลไก GBC เนี่ยก็จะพยายามพูดคุยเขานะครับ โดยเพราะฉะนั้นด้วยสภาพแวดล้อมด้วยข้อมูลด้วยสังคมข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็น่าจะมีความกดดันกับกัมพูชาพอสมควรเพราะฉะนั้นใน GBC รอบหน้าเนี่ยเราก็จะยกเรื่องนี้ขึ้นมาอีกนะว่า ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก่อนระเบิดเนี่ยจะทำอย่างไรแต่สิ่งที่อยากจะเรียนให้กับสื่อมวลชนเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ทาง ทาง GBC หรือว่าทางสบทกมีนโยบายคือได้จะขอใช้กลไกของ RMAC RMAC คือ ASEAN Regional Mine Action Center นะครับคือเป็นของอาเซียนแล้วเราใช่เราจะทำในกรอบอาเซียนเองนะครับไม่ว่าประเทศอื่นจะมาก็ขอให้เป็นลักษณะของการบริจาคหรือการสนับสนุนเครื่องมือนะครับเราจะไม่เอากำลังจาก นอกภูมิภาคอาเซียนมาเพราะฉะนั้นเราต้องแสดง ในบทบาทของเราเนี่ย ในการทำงานในแนวทางของ GBC และแนวทางของสบทกเนี่ยคือเราจะเน้นในเรื่องทวิภาคีนะครับถ้าเป็นผู้ภาคีก็ขอให้ยังอยู่ในกรอบอาเซียนนะครับเราต้องทำให้เวทีโลกเห็นว่าอาเซียนเราดูแลกันเองได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทางผมเนี่ยได้เน้นย้ำไปกับหน่วยปฏิบัติต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนจะเห็นว่าการทำงานเนี่ยมันมีเรื่องต้องคิดมากมาย
ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่การทหาร มันรวมถึงความมั่นคง การเมืองเศรษฐกิจสังคมวิทยา ต้องดูทั้งหมดไม่ใช่แค่เรื่องทหารอย่างเดียว และเวลานี้สบายใจในเรื่องของทหาร มั่นใจในความพร้อมของกองทัพ และเราพร้อมตลอดเวลาอย่าได้กังวล ส่วนที่จีนในฐานะอยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียนบวก3จะมีอาเซียน plus นะคะ
ครับ
อาเซียนแล้วก็บวกจีน อาเซียนบวก
พวก เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาเซียน plus ซึ่ง จีนเนี่ยเป็นอาเซียน plus 3 คือ plus 3 เป็นประเทศผู้สังเกตการ จะสามารถเข้าร่วมช่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้หรือไม่พลเอกณัฐพลตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งจากการประชุมค่ะ
ก่อนการประชุมเนี่ยได้พบกับท่านนายกอันวานะครับซึ่งท่านเป็นประธานอาเซียนนะครับท่านยืนยันกับผมเลยนะครับว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยขอเป็นแค่ผู้สังเกตการเพราะฉะนั้น ธรรมดานะการสื่อสารนะครับไม่ว่าประเทศไทยหรือกัมพูชาหรือจีนหรือสหรัฐเนี่ยการสื่อสารระหว่างกันของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมันอาจจะยังไม่ อะไรนะเขาเรียกยังไม่ชัดเจนหรือว่ายังไม่ถึงกันนะครับแต่หลักของเราในเมื่อผมอยู่ตรงผมรับผิดชอบ GBC เนี่ยผมรับผิดชอบสบทกเพราะหลักผมถือข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ถือหลักเดิมว่าขอแก้ปัญหาด้วยทวิภาคีเป็นหลักลำดับแรกนะครับหลังจากนั้นก็ผู้ภาคีก็ขอให้อยู่ในอาเซียนนะครับประเทศอื่นนะครับขอให้เป็นผู้สังเกตการณ์อย่างเดียวเพราะว่าเราเนี่ยโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงเนี่ยครับยึดถือนโยบายสมดุลมาโดยตลอดและนโยบายสมดุลนี่แหละที่เราอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดก็ตามสมมุติว่าถ้าจีนเข้ามาต่อไปสหรัฐก็จะขอเข้ามาแล้วต่อไปประเทศอื่นอาจจะขอเข้ามา ใช่ใช่เพราะนั้นนี่คือกรอบที่เราใช้อยู่นะครับเพราะนั้นต้องขอบพระคุณคำถามด้วยนะครับแล้วก็อยากให้สื่อมวลชนเนี่ยพยายามอธิบายให้กับสังคมอธิบายให้กับนักวิชาการต่างๆเข้าใจว่าการคิดของสบทกการคิดของ GBC เนี่ยเราคิดเยอะนะครับเราคิดทุกด้านนะครับไม่ใช่ว่าคิดด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ทำไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
และในกรณีที่กัมพูชาอ้างว่าคลิปวางทุ่นระเบิดที่ออกมานั้นเป็นการจัดฉากของฝ่ายไทยล่ะพลเอกณัฐพลตอบว่า
แบบที่บอกฮะคือตราบใดก็ตามที่ผมเรียนสื่อมวลชนไปแล้วนะครับว่าตราบใดก็ตามที่เรายึดมั่นในความจริงเนี่ยเครดิตนะจะเป็นสิ่งที่สังคมเขาเชื่อถือนะครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้ ชาวโลกเขาจะเชื่อถือใครนะครับจะเชื่อถือเราหรือจะเชื่อถือกัมพูชาเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ผมถึงบอกว่าเราเองเนี่ยเราจะต้องไม่เอา fake news ไปสู้ fake news เพราะต่อไปเราก็จะเสียเครดิตไปด้วยนะคือก็ที่เคยใช้คำพูดคำว่าศีลเสมอกันนะครับตราบใดที่เรายึดหลักความจริงเนี่ยมันอาจจะช้าไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยสื่อมวลชนอาจจะช้าไปบ้างเพราะความจริงเราต้องตรวจสอบไงเราไม่สามารถสวนได้ทันทีแต่ถ้า fake news เราสวนได้หมดนะครับเป็นชาวบ้านที่ผมเคยยกตัวอย่างว่าถ้าผมเป็นลุงคนหนึ่งผมสามารถสวนได้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าความรู้ข้อมูลมีอยู่แล้วสวนได้หรือนักวิชาการนักวิจารณ์อะไรต่างๆที่เขาพูดเขาสวนได้ทันทีเลยเขาจะพูดอะไรก็ได้แต่ผมเป็นประธาน GBC ผมเป็นผอ.สบทก.ผมจะพูดอย่างนั้นไม่ได้แล้วผมเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมด้วยพูดไม่ได้ไงมันต้องตรวจสอบก่อนแล้วการที่เราใช้ความจริงสู้กับ fake news เนี่ยนั่นคือเครดิตไม่ว่าระดับประเทศหรือระดับพวกเราเองก็ตามนะครับ สื่อมวลชนเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยถ้าใครสื่อช่องไหนที่มีแต่บิดเบือนเนี่ยแล้วท่านคิดว่าท่านเชื่อเขาไหมอ่ะใช่ไหมหรือประชาชนเขาก็จะมีดุลพินิจประชาชนไม่ใช่จะมา บิดเบือนได้ง่ายๆนะคือประชาชนเขาไม่ดุลพินิจว่าอันนี้จริงหรือไม่จริงนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะชอบสะใจเขาก็ อไปด้วยนะครับแต่เขารู้ว่าอันนี้มันไม่จริงเพราะฉะนั้นหลักของสบทก.ก็คือ ยึดถือความจริงไปสู้กับ fake news เพราะฉะนั้นตามที่สื่อมวลชนได้เห็นนะครับ Peace come from truth ใช่ไหม
ครับ หลักฐานอันเนี้ยครับเราควรส่งไปให้กับประเทศที่เขาจ่ายเงินสนับสนุนกัมพูชาในการเก็บกู้วัตถุระเบิดด้วยครับเพื่อให้อย่างน้อยต้องตัดเงิน
แน่นอน แน่นอนครับแน่นอนก็คือกระทรวงต่างประเทศเขาก็ทำอย่างนั้นนะครับปัจจุบันประเทศไหนเพราะเรามีบัญชีรายชื่อหมดแล้วว่าประเทศไหนที่ให้การสนับสนุนงบประมาณนะครับทีนี้ แต่ละประเทศเนี่ยการตัดสินการตกลงใจเนี่ยเขาก็ต้องรอให้ฟังให้ชัดๆแต่ ผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจว่าข้อมูลของเราเนี่ยเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับความจริงไอ้เฟกความจริงมันยังไงมันก็บิดเบือนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะและขณะเดียวกันเรื่องของศูนย์อาเซียนเพื่อความร่วมมือทางด้านปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมหรือว่า RMAC ARMAC ซึ่งมีประธานเป็นชาวกัมพูชาคำถามคือมันจะไม่มีปัญหาเรื่องความร่วมมือใช่หรือไม่เพราะเป็นกัมพูชา RMAC วันนี้พลเอกณัฐพลยืนยันว่าไม่มีปัญหาเพราะกัมพูชาเป็นประธานก็จริงแต่มี
ฮะ
10 ประเทศสมาชิก ประธานชาวกัมพูชาไม่สามารถที่จะควบคุม RMAC ได้ทั้งหมด เราต้องค่อยเป็นค่อยไปซึ่งการสู้ด้วยความจริงด้วยกฎหมายด้วยความถูกต้องมันยากแต่มันยั่งยืนพลเอกณัฐพลนาคพนิชยังเปิดเผยผู้สังเกตการ IoT และ AOT ว่า IOT ใช้กลไกภายในประเทศ คนในประเทศไทยและจากอาเซียน เช่น ผู้ช่วยทูตทหาร เสมียนทูต แต่ถ้าเอาคนมาจากประเทศต้นกำเนิดมาเพิ่มเติม อย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อวานนี้ว่าจากนายกมาเลเซียขอคนมาเพิ่ม เราจึงบอกว่าไม่ได้เลยครับท่านอาวา เพราะเราใช้กลไก IOT อยู่ หากจะขอเพิ่มเติมต้องดึงเจ้าหน้าที่ในสถานทูตซึ่งไม่ใช่ทูตทหารมาช่วยได้ แต่เอาคนมาเพิ่มยังไม่ได้ การพูดคุยต้องมีกรอบ ไม่ใช่เรานึกอยากจะทำอะไรเราก็ทำ ส่วน AOT จะเริ่มมีคนจากประเทศนั้นๆเข้ามา เช่น ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซีย เขาอาจจะขอกำลังเข้ามาเพิ่ม ตรงนี้เราจะต้องคิดหนัก เราจึงบอกว่าเรื่องนี้มีกฎหมายแต่ละประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยถ้าใช้ AOT กระทรวงการต่างประเทศกำลังศึกษาอยู่ เมื่อวานนี้คือ 19 สิงหาคมกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงว่าอย่างน้อยต้องเข้าครม.ให้ครม.อนุมัติ แต่หลายฝ่ายห่วงใยว่าแล้วต้องเข้าสภาด้วยหรือไม่ล่ะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ยังระบุเพิ่มเติมว่าคุณลองนึกกันดูนะว่าการจะจัด AOT เข้ามาจะต้องมีการร่าง TOR เมื่อไทยและกัมพูชาตกลงกันได้ แล้วก็ต้องกลับเข้ามาที่สภาของทั้งสภาไทยและสภากัมพูชา ถ้าหากสภาไทยเห็นด้วย แต่สภากัมพูชาไม่เห็นด้วย มันก็เป็นไปไม่ได้ หรือสภาไทยไม่เห็นด้วย สภากัมพูชามันเห็นด้วยก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย AOT มันจะยากและย้ำว่าเราโปร่งใสตรวจสอบได้ และยอมรับ IoT แต่ AOT เราขอกรอบแค่นี้นะ นี่คือจุดยืนของไทย ไม่ใช่ไปลากอันนู้นอันนี้อันนั้นเข้ามามันเยอะเกินไป
อ่า
มันจะกลายเป็นสหะแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอบอกพี่น้องประชาชนว่าอย่าห่วงทำอะไรยึดถือความจริง ยึดถือหลักการตอบได้ทุกที่
ครับ ขณะที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะก็ตอบคำถามถึงประเด็นที่มีการพบโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชาและมีคลิปเกี่ยวกับการวางระเบิดนักข่าวถามคำถามที่เราฟังแล้วสะท้อนใจเหมือนกันพี่ปองนักข่าวถามว่ารัฐบาลจะสร้างความมั่นใจต่อประชาชนอย่างไรว่าจะไม่ถูกกัมพูชารังแก
ว่า
นี่เรามาถึงจุดนี้กันแล้วนะ
<laughs> มานาพี่โถเอ้ย
นะคะ คุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องนี้ได้ยื่นประท้วงไปยังหน่วยงานต่างๆแล้ว ตามภาคีอนุสัญญาออตตาวาสิ่งสำคัญคือกระบวนการการต่างประเทศได้ทำหน้าที่อยู่แล้วก็เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมคือเมื่อวานนี้นายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียโทรศัพท์มาพูดคุยกับตนเองเพื่อขอส่งคนไปเป็นผู้สังเกตการเพิ่มเติมเพราะว่างานเยอะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ให้เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในขอให้เป็นเรื่องทวิภาคีของสองประเทศให้ทำหน้าที่ไปตามกรอบ GBC ก่อน จากนั้นหลังประชุม GBC ครั้งถัดไปคือวันที่ 10 กันยายน หากมีปัญหาหรือต้องการอะไรเพิ่มเติมค่อยมาว่ากันเพราะการเพิ่มเติมบุคลากรเราจะให้เฉพาะบุคลากรของสถานทูตทูตทหารอาเซียนการเพิ่มคนนอกยังไม่อนุญาตเมื่อพูดคุยแล้วก็เข้าใจและเห็นพ้องต้องกันและยืนยันว่านานาชาติเห็นและเข้าใจในสิ่งที่เราทำ ส่วนคำถามที่ว่าประชาชนเนี่ยเป็นกังวลว่ามาเหมือนไทยถูกรังแกหรือเปล่าเราจะมีมาตรการที่เด็ดขาดอย่างไรเพราะกัมพูชาเนี่ยยั่วยุเราตลอดเลย นายภูมิธรรมบอกว่าขณะนี้ผู้คนหลายส่วนอยากให้เราดำเนินการต่างๆสิ่งที่เราระมัดระวังที่สุดคือพยายามหลีกเลี่ยงสงคราม และมีจุดยืนที่ชัดเจนซึ่งนานาชาติเข้าข้างเราอยู่เราหลีกเลี่ยงความรุนแรงเพราะหากเกิดความรุนแรงคนที่บาดเจ็บคือทหารขณะที่กระทรวงการต่างประเทศก็ได้พูดคุยชัดเจนท่าทีของนานาชาติก็ออกมาชัดเจนแล้วก็เป็นความรู้สึกที่เรารับฟังได้อยู่